นี่พี่คะ หนูขอชุดตัวนี้หน่อยได้ไหมนะ อ๋อ อืม เอาไปสิ อ๋อ จริงเหรอ แล้วชุดนี้ด้วยได้ไหม เอาไปเลย อ๋อ แล้วคู่นี้ล่ะ เอาไปสิ อืม ถ้าอย่างนั้นแล้ว ซากุยะก็ได้ด้วยสินะคะ อืม ไม่ดีหรอกมั้ง เดี๋ยวเธอก็ทำมันพังเอา จะไม่ดีกับเธอนะรู้ไหม <laughs> ถ้าอย่างนั้นหนูขอโทษแล้วกันนะคะ อ๋อ ขอโทษเรื่องอะไร พอดีหนูแค่รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย ก็เลย เธอเธอเธอไม่ได้ทำมันจริงหรอใช่ไหม <laughs> เอิมจะว่าอย่างไงดีล่ะ มันก็น่าจะอธิบายยากนิดหน่อยอะนะ แต่มันอร่อยมากเลยล่ะ ทั้งหวานแล้วก็เหนียวนุ่ม เฮ้ย เธอจะไม่ช่วยพูดหน่อยเหรอ ว่าความหมายนั่นคืออะไร <laughs> โอ้ยตายจริง แต่ในที่สุดแล้ว พี่ก็สนใจหนูขึ้นมาบ้างแล้วสินะคะ เอ๋ เธอทำอะไรกับซากุยะน่ะ <laughs> เอาเถอะเอาเถอะ อย่าเพิ่งโกรธเลยนะคะ อ๋อ พี่สาวนะยังก้าวข้ามหนูไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ในช่วงที่หนูว่างๆ หนูก็เลยลองหาข้อมูลดูว่าเรามีสายเลือดเดียวกันหรือเปล่า ยังไงก็เถอะ อยู่ๆมันก็กลายเป็นเรื่องยากไปเลย ก็มีสายเลือดของมนุษย์ตั้งเยอะแยะเลยนี่นาเจ๋ยฟานโอ้ อาฮ่า นี่มันสนุกมากเลยไม่ใช่เหรอพี่สาว แต่นั่นเนี่ยหน่อยนะ เพราะหนูยังไม่ได้เอาจริงเลย เฮ้ยฮะ ชินชิ เลวาทีนเงย ฮ่านี่ฉันทำเกินไปหรือเปล่านะ หืม ว้า เนี่ยอะไรกันเนี่ย ชะตากรรมที่น่าสมเพช เธอน่ะไม่มีทางหนีออกจากคำสาปของชะตากรรมได้หรอกนะ ฮะ เฮ้าอะไรเล่าดูท่าทางเธออยากจะโดนล็อกเพิ่มนะฟลานเดอร์ เน่น้องรักเธอรู้หรือเปล่าไม่ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใดก็ตามถ้าถูกตัดหัวไปแล้วก็ก็ไม่รับประกันว่าจะมีชีวิตต่อหรือเปล่านะ ชินโซ อ้าสับเปียเด้อนี่พวกคุณทำอะไรกันนะ ฮะ อ๋อ ก กันเนอะ ฮะ จริงๆเลย พวกคุณคิดว่าใครกันคะที่จะต้องมาทำความสะอาดกับสิ่งที่พวกคุณทำพังกันเนี่ยเราขอโทษนี่
เราขอโทษ
ขอโทษด้วยนะคะพี่สาวหนูก็แค่อยากจะเล่นกับพี่แค่นั้นเอง เหตุผลของเธอฟังไม่ขึ้นนะรู้ไหมวิธีการเล่นของเธอมันไม่น่าเล่นด้วยเลยจริงๆนี่เธอฟังที่ฉันพูดไหมเนี่ย
ว้าใจร้ายอ่ะ